คำถามข้อนี้มีการกำหนดข้อมูลมาให้ทั้งหมดมีอยู่ เก้า ตัว ซึ่งเป็นลำดับเลขคณิต แล้วก็มีมัธยฐานเป็น สิบห้า ผลรวมตั้งแต่ เอ หนึ่ง เอ สอง จนกระทั่งถึง เอ เก้า จะมีค่าเท่าใด คำถามลักษณะนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อที่เราเคยทำคือข้อ เก้าสิบสอง แล้วก็ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ด้วย เรามาเริ่มต้นจากการเป็นลำดับเลขคณิตกันก่อน ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตก็สามารถเขียนที่ในรูปได้ว่าเทอมทั่วไปของมัน เอ เอ็น ก็จะมีค่าเท่ากับเทอมที่หนึ่งบวกด้วยจำนวน n ลบกับหนึ่ง แล้วก็คูณกับ d ซึ่ง d ก็คือผลต่างร่วม จากตรงนี้เนี่ยผลต่างร่วมของเราเนี่ยเป็นไปได้สองอย่างก็คืออาจจะมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ ในกรณีที่ค่า d มีค่าเป็นบวกเนี่ยเราจะได้ลำดับเลขคณิตซึ่งตัวเลขที่ได้มาจะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้า d ของเราเป็นติดลบก็จะได้ลำดับเลขคณิตซึ่งมีค่าลดลงเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าจะได้ลักษณะไหนมาข้อมูลที่ได้ก็มีการเรียงเรียบร้อยแล้ว จากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็คือเรียงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันสำคัญเพราะว่าเราต้องหามัธยฐานด้วย การหามัธยฐานต้องมีการเรียงข้อมูลก่อน ตอนนี้ก็เลยมั่นใจว่าข้อมูลของเราเรียงแล้ว เมื่อเราได้มาแล้วว่าข้อมูลมันเรียงก็มาหาตำแหน่งของมัธยฐานกัน ตำแหน่งของตัวมีเดียนมัธยฐานเนี่ยก็หาจากสูตรว่าเอา n บวกหนึ่งแล้วก็หารสอง อย่างข้อนี้ก็คือมันมีทั้งหมดอยู่เก้าเทอม ก็แทนมาก็เป็นเก้าบวกหนึ่งหารสองก็จะได้ห้า ดังนั้นก็สรุปได้ว่าค่ามัธยฐานของเราก็จะมีค่าเป็นข้อมูลตัวที่ห้านั่นเอง จากทั้งหมดเก้าตัวนี้ก็ดึงตัวที่ห้ามา ซึ่งจากตรงนี้ก็เขาให้มาแล้วว่ามีค่าเป็นสิบห้า เราก็เลยสามารถอ้างได้ว่า เอ ห้า ของเราเนี่ยก็คือมีค่าเป็นเลขสิบห้านั่นเอง ก็เก็บไว้ คำถามที่โจทย์ต้องการคือต้องการจะให้หาผลรวมของทั้งเก้าตัวนี้ ก็คือหา เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม จนกระทั่งถึง เอ เก้า การที่เรากำลังเอาลำดับมาบวกกันเนี่ย เราเรียกว่าเป็นการหาอนุกรม เพราะฉะนั้นก็ไปดูสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร เอส เอ็น เป็นสูตรอนุกรมเลขคณิต อันนี้ก็มีสูตรว่าเอาจำนวนเทอมหารด้วยสอง คูณกับสองเท่าของตัวแรกบวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณกับ d ก็จะกลายเป็นผลรวมของลำดับ ซึ่งเราเรียกว่าอนุกรมนั่นเอง อย่างตอนนี้ก็คือแปลว่าเรากำลังหา เอส เก้า นั่นเอง เป็นการรวมกันของเก้าเทอม ก็ถ้าแทนตามสูตรก็จะได้เป็นเก้าหารสอง คูณกับสองเท่า เอ หนึ่ง บวกกับเก้าลบหนึ่งก็เป็นแปด คูณกับ d อาจจะดึงสองในวงเล็บมานิดนึง ก็เลยเหลือเก้าคูณกับ เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี แสดงว่าคำตอบอยู่ตรงนี้นี่แหละ เอาเก้าไปคูณกับ เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี จะหามาจากไหนก็กลับไปที่เมื่อกี้เรามี เอ ห้า กัน เนื่องจากว่า เอ ห้า เนี่ยมันสามารถเขียนได้แบบหนึ่งด้วยตามสูตรของลำดับเลขคณิต ถ้าเราแทน n เป็นเลขห้าดูตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น เอ หนึ่ง บวกกับห้าลบหนึ่งก็เป็น สี่ ดี เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี อันนี้ก็รู้ค่าแล้วนั่นเอง เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี ตัวนี้มีค่าเป็น สิบห้า ก็จะเอามาแทนตรงนี้นั่นเอง ก็เลยได้คำตอบแล้วว่าเป็นคำตอบคือเก้าคูณกับ สิบห้า ก็เลยได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ หรือถ้าเกิดจะมองอีกลักษณะหนึ่ง ก็เราอาจจะไปมองว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลของเราทั้งหมดมีอยู่เก้าตัว เราก็พบกันแล้วว่าตอนนี้ A ตัวที่ห้า ข้อมูลตัวที่ห้าเนี่ยมีค่าเป็นสิบห้า นี่เป็นมัธยฐานของเรา ตัวต่อไปทางขวามือก็จะเป็น เอ หก เอ เจ็ด เอ แปด เอ เก้า ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีอ่ะ เอ สี่ เอ สาม เอ สอง แล้วก็ เอ หนึ่ง เนื่องจากว่าการเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นทีละ d เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เอ หก เป็นเท่าไหร่ เอ หก ก็จะมีค่าเป็นเอาสิบห้าตัวนี้บวกกับ d เข้าไป ถ้าถาม เอ เจ็ด ก็คือเอา เอ หก เมื่อกี้บวกเข้าไปอีก d หนึ่งก็จะกลายเป็น สิบห้า บวก สอง ดี ก็จะเป็นลักษณะนี้จนกระทั่งไปจบที่ สิบห้า บวก อ่า สี่ ดี ทำนองเดียวกันถ้าถามว่า เอ สี่ มีค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมีค่าลดลงจาก สิบห้า แล้ว ก็จะเป็น สิบห้า ลบกับ d ก็ไล่ไปเรื่อยๆ ก็ตรงนี้ก็จะไปจบที่ สิบห้า ลบกับ สี่ ดี ดังนั้นเมื่อเราต้องการจะหา เอ หนึ่ง บวก เอ สอง จนกระทั่งถึง เอ เก้า ก็คือเอาทั้งหมดนี้มาบวกกัน แล้วพบว่าพอเวลาบวกกันแล้วเนี่ย ตัวลบ สี่ ดี ตัวนี้เดี๋ยวจะไปรวมกับ สี่ ดี ตัวนี้ก็จะหายไป ลบ d ตัวนี้ก็ไปบวกกับ d ตัวนี้ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นพอบวกกันแล้วมันจะเหลือ สิบห้า เนี่ยบวกกันทั้งหมดอยู่แค่ เก้า ครั้ง ทั้งหมดนี้มีอยู่ เก้า ครั้ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยกลายเป็น สิบห้า คูณกับ เก้า ก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งในการทำข้อนี้